สวัสดีครับ วันนี้ห้อง STORY ได้มีเรื่องราวเกี่ยวกับกระสือ ผีที่คนไทยน่าจะคุ้นเคยมากที่สุด มาเล่าให้ฟังกันครับ กระสือ เป็นหนึ่งในผีไทยที่คนไทยพูดถึงกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หลายคนเชื่อกันว่าผีกระสือไม่ใช่ผีไทยแท้ แต่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศเขมร จากผู้ที่ทำการเล่นไสยศาสตร์แล้วทำผิดข้อห้าม นอกจากนี้ผีกระสือยังปรากฏตัวอยู่ในความเชื่อของชาวตะวันออกเฉียงใต้รอบประเทศไทย เช่น ลาว เวียดนาม กัมพูชา มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และยังมีประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับปีศาจที่สามารถถอดหัวในเวลากลางคืน ที่หากไม่กลับร่างก็จะเสียชีวิตในตอนรุ่งเช้า ในสมัยโบราณผีกระสือถูกเรียกว่าผีลากไส้ แต่ถูกเปลี่ยนเป็นผีกระสือในภายหลัง เชื่อกันว่าผีกระสือเป็นผีชนิดหนึ่งที่เข้าสู่ผู้หญิง ถ้าหากเข้าสู่ผู้ชายก็จะเรียกว่ากระหัง โดยมักจะเป็นผู้หญิงชรา ยามเมื่อมีความหิวกระหาย เกินยากที่จะควบคุม ตกดึก ผีกระสือก็จะออกหากิน ด้วยการถอดหัว พวงเครื่องใน ตับไตไส้พุง ลอยตามลมออกหากิน โดยจะทิ้งร่างกายที่เหลือเอาไว้ที่บ้าน เมื่อผีกระสือลอยผ่านไปที่ไหน ก็จะมองเห็นเป็นดวงไฟขนาดใหญ่ สีแดง หรือสีเขียว เชื่อกันว่าดวงไฟนั่นแหละ คือวิญญาณของผีกระสือที่สิงอยู่ในตัวของเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย ผีกระสือมักจะออกหากินตั้งแต่ช่วงค่ำ พบบ่อยในช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มไปจนถึงรุ่งสาง เมื่อผีกระสือกินอิ่มแล้วก็จะกลับเข้าร่างตน แล้วใช้ชีวิตในตอนกลางวันเหมือนกับมนุษย์ธรรมดาทุกประการ แต่มักจะแสดงอาการผิดปกติให้เห็น เช่น ไม่สบตาผู้คน สันโดษ เก็บตัว บางคนอาจไม่ชอบแสงสว่างอย่างเห็นได้ชัด คนสมัยก่อนเชื่อว่าผีกระสือมีอำนาจที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก จนทำให้ถูกจารึกเอาไว้ในกฎหมายตราสามดวงของกรุงศรีอยุธยา โดยมีการระบุโทษของการใช้อำนาจคุณไสยในทางที่มิชอบเกี่ยวกับผีกระสือ หรือใช้ผีกระสือไปทำร้ายผู้อื่น ให้ทำการประหารและยึดทรัพย์เข้าหลวงตามมาตราที่ 137 เพราะเป็นผีที่ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ และสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน ก่อให้เกิดความเกลียดชังใส่ความกัน ผีกระสือชอบกินของโสโครก ของสด ของคาว โดยเฉพาะผู้หญิงที่คลอดลูกใหม่ๆ ในสมัยก่อนต้องระมัดระวังการมาเยือนของผีกระสือในตอนกลางคืนเป็นอย่างมาก เพราะกลิ่นคาวเลือดสดจะเป็นสื่อชักนำให้ผีกระสือมารอกินเลือดหรือรกเด็กที่ถูกตัดทิ้ง ถ้าหากสบโอกาส ผีกระสืออาจถึงขั้นเข้าไปควักตับไตไส้พุงของผู้เป็นแม่หรือทารกเด็ก ทำให้คนสมัยก่อนมักจะนำลวดหนามหรือไม้หนามมาปิดช่องว่างระหว่างกระดานเรือน เพราะเชื่อกันว่าผีกระสือกลัวไม้หนามจะเกี่ยวพันไส้จนไม่สามารถลอยหนีไปได้นั่นเอง คนโบราณไม่ให้ตากผ้าข้ามคืน เพราะเชื่อกันว่ากระสือจะเอาไปเช็ดปาก และถ้าหากนำผ้าเช็ดปากผีกระสือเอาไปต้ม จะทำให้ผีกระสือเกิดความรู้สึกปวดแสบปวดร้อนแล้วแสดงตัวออกมา เพื่อขอร้องไม่ให้ต้มผ้าเหล่านั้น ผีกระสือเมื่อรู้ตนเองว่าต้องตาย จะไม่ยอมตายอย่างสงบ แต่จะพยายามหาทางสร้างทายาทกระสือต่อด้วยการคายน้ำลาย ให้ลูกหลานคนใดคนหนึ่งทาน เพื่อให้กลายเป็นกระสือต่อไป อย่างไรก็ตามพฤติกรรมในการแสวงหาทายาทของผีกระสือนั้น มีคนตั้งข้อสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นกลไกธรรมชาติของผีกระสือ ถ้าหากพยายามฝืนไม่ทำตามก็จะทำให้เกิดความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส แต่หากทำตามก็จะได้ตายอย่างสงบ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับห้อง STORY ด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ